ชัตเตอร์ชั้นดี
ทำก่อนวัดไตรบัวครับ
ตอนทาก่อนแล้ว
แล้วพอดีทางวัดไตรบัวก็เห็น
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
เขาเห็นสวยดีก็เลยทำมั่ง นี่ทำนานยังอาจารย์
ก็ปีนึงแล้ว
ปีนึงนะ
ต้นปีตั้งแต่ต้นปีมาแหละถึงที่ก็สุดปี
แล้ววัดไตรบัวก็เพิ่งมาทำได้ประมาณ 2-3 เดือนเนาะ ครับทำไมวัดตะปูนเราถึงทาตัวเมรุสีชมพูครับ
มีสีนะสีคือสีโยมเขาศรัทธาจากโยมโยมเขาถวายมาส่วนหนึ่ง
ครับ
ก่อนนี้คิดแล้วว่ามันเป็นสีขาวบ้างชมพูบ้างเขาเหลือจากทาบ้านอ่ะ
ครับผม
ก็เลยว่า เมนเราก็ชำรุดทรุดโทรมเยอะแล้วถ้าไปทาสีใหม่อะไรใหม่ทำใหม่มันก็ ใช้งบประมาณหลายล้าน นะ
ครับผม
ก็เลยว่าทาสีชมพูคุยกันแล้วทาสีชมพูว่ามันก็แลไม่เศร้าหมอง นะไม่ได้ไม่น่ากลัว
ครับ
นะซ่อมไว้ พอดูได้แล้วสดใส
ครับ
นะไม่เศร้าหมองจิตใจไม่เศร้าหมองกันนะแต่ก็ทำกันเยอะแยะนะเดี๋ยวนี้สีชมพูเขาก็ทากันเยอะ นะแถวโคราชเขาก็ทากันเยอะนะ เลียนแบบใครคือสีมันเขาถวายมาอย่างนี้ก็เลยว่าที่เมนทาเมนซะเลยสีขาวสีชมพูสีฟ้ามันมีก็เลยทาเลย เหตุผลเป็นอย่างนั้นเองแต่เมนนั้นมันเก่ามากแล้วนะถ้าจะซ่อมบูรณะอีกก็ หลายใช้งบประมาณไหลอยู่นะเยอะชมพูมันเยอะหน่อยก็เลยใช้สีชมพูไง นะสีฟ้าหน่อยหน่อย แล้วก็ได้ดูสีนะกระเบื้องเราก็ทาสีนะทาหมดนะใช้สีทา
ตัวป่องสีชมพู
ป่องกับสีชมพูซ่อมมันเนี่ยซ่อมป่องก็หลุดหมดแล้วนะนี่ใช้งบประมาณมันเยอะหลายล้านอยู่ตอนงบประมาณจากหน่วยราชการก็ยังไม่ได้ช่วยกัน
ครับ ครับ
นะก็บูรณะไปก่อนทำไปก่อน
โอ้ ซื้อเพลงมา
นอนอยู่หน้าปั๊ม หรือว่าบนถนนเนี่ย แจ้งว่าเป็น ทราบแยกคีรีการจราจรคล่องตัว1296ขอปฏิภารกิจส่วนตัวสักครู่ ตกลงกันไม่ได้
เราเห็นจากเมนเป็นสีนี้แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับตา
มันก็สนุกดีอ่ะ
สวยดีนะ
ครับสวยดี
ตาเกิดมาเคยเห็นแบบนี้ไหมฮะ
ไม่เคยครับ เพิ่งมาเจอที่นี่นะครับ
เจอที่เนี่ยนะตาอยู่มากี่ปีแล้วครับเนี่ยที่เนี่ย
เกิดที่นี่ครับ
อ๋อเกิดที่นี่นะ
เลยใช่ไหมคะปกติก่อนหน้านี้เมนเป็นสีอะไรอยู่อะคะ
เป็นสีขาว
เป็นสีขาวแล้วทาสีเนี้ยเราทำให้รู้สึกแบบ ความรู้สึกว่ากลัวหรือว่าอะไรลดน้อยลงไหมคะ
มันสดชื่นดีครับ
สดชื่นดี
ผีไม่มีครับ
อ่าฮะ
รู้สึกแปลกดีไม่เคยเห็นที่ไหน
เราไม่เห็นที่นี่นะ
ใช่
แล้วรู้สึกว่าทำให้เรากลัวน้อยลงไหม มันดูน่ากลัวน้อยลง
ผม ไม่กลัวผีครับ
น่ากลัวนะ สีหวานแหววอย่างนี้นะ
ใช่